ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ บางครั้งเนี่ยเรามีความจำเป็นที่จะต้องจัดการเรียนการสอนแบบกลุ่มใหญ่ ที่มีนักเรียนหลายๆห้องมารวมกัน ซึ่งมีจำนวนตั้งแต่ หนึ่งร้อย คนขึ้นไปจนถึง สองร้อย คนนะครับ เราจะสามารถแก้ไขปัญหานี้ และสามารถทำการสอนนักเรียนทั้งหมดได้อย่างไร วิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมีเทคนิคดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเป็นการแนะนำเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการที่เราจะใช้ตัว Google Meet นะครับในการสอนเด็กนักเรียนที่มีจำนวนมากกว่า หนึ่งร้อย คนในคราวเดียวกันทำอย่างไร โดยปกติแล้วนะครับ เราทราบกันดีนะครับว่าณปัจจุบันนะครับ Google ได้กำหนดสิทธิ์ให้การใช้ Google Meet สูงสุดนะครับต่อห้องเรียนได้ หนึ่งร้อย คนเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับการใช้ Google Workspace for Education สำหรับโรงเรียนหรือในมหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้เราจะลองมาประยุกต์นะครับ มีเทคนิคที่เราจะสามารถประยุกต์ให้สอนได้ถึง สองร้อย คน ก่อนที่เราจะรับชมนะครับ อาจารย์ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดสั่นกระดิ่ง แชร์องค์ความรู้ดีๆนี้ให้กับท่านอื่นด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราทำการเปิดตัวเว็บเบราว์เซอร์ Google นะครับ Google Chrome ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเช็คให้เรียบร้อยครับว่าเราใช้ Account ของทางโรงเรียนทุกอย่างถูกต้องนะครับ ให้เราเรียกเรียกเว็บไซต์นะครับ meet dot google dot com นะครับ แล้วเราก็จะทำการสร้างการประชุมใหม่ ก็คือเริ่มการประชุมแบบทันทีครับ เป็นตัวเลือกที่สองนะครับ เราจะสร้างห้องเรียนห้องแรกขึ้นมาก่อนนะครับ โดยห้องเรียนนี้อาจจะเป็นการรวมคลาสของเด็กนักเรียนห้องหนึ่ง ห้องสอง หรือห้องสามนะครับ แต่ได้ไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะครับ โอเคครับ เราก็ตรงนี้ก็จะเป็นลิงก์นะครับของห้องที่จะใช้กับนักเรียนกลุ่มแรกไม่เกิน หนึ่งร้อย คนนะครับ เราก็อาจจะ Copy แล้วส่งไปใน ไลน์ ของกลุ่มนักเรียนหรือกลุ่มของผู้ปกครองนะครับ เทคนิคเดียวกันนะครับ เราก็เปิดอีกแท็บหนึ่งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เรียกเหมือนเดิมครับ meet dot google dot com นะครับ แล้วเราก็เลือกการประชุมใหม่นะครับ แล้วก็เริ่มการประชุมทันที รอสักครู่ครับ เราก็จะได้ Google Meet อีกหนึ่งลิงก์นะครับ ลิงก์นี้ก็จะจุได้อีก หนึ่งร้อย คน รวมเป็น สองร้อย คนแล้วนะครับ เราก็สามารถ Copy ลิงก์นี้ไปให้นักเรียนหรือผู้ปกครองอีกกลุ่มหนึ่งครับ เพื่อที่จะเข้ามาตามลิงก์ตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ปิดไปนะครับอ่าคราวนี้เพื่อให้เราเห็นภาพชัดๆนะครับ อาจารย์ก็จะทำการ ดึงนะครับ ห้องเรียนนี้ สอง ห้องออกมานะครับ สักครู่นะครับเราก็ลากออกมานะครับ จนมีสอง สองหน้าหน้าจอนะครับ อ่าโอเคนะครับแบบนี้เลยนะครับเป็นความโชคดีครับที่ Google นะครับยอมอนุญาตให้เราใช้กล้อง อ่าครั้งเดียวนะครับได้ อ่าสอง สองห้องเรียนนะครับแล้วก็ไมค์ต่างๆก็เด็กๆก็จะได้ยินเสียงเราทั้งสองห้องเรียนนะครับตอนนี้อาจารย์จะอ่าโอเคลากขยายวางปุ๊บนะครับแป๊บหนึ่งครับ เพื่อให้สวยงามเนาะขออนุญาตแป๊บหนึ่งอ่าโอเคนะครับตอนนี้ก็ทุกอย่างก็เป็นสองห้องเรียนนะครับ เด็กที่เรียนกลุ่มแรกทางซ้ายมือก็จุได้หนึ่งร้อยคนทางขวามือก็จุได้อีกหนึ่งร้อยคนครับนะครับเราพูดทีเดียวเด็กได้ยินทั้งสองห้องอ่านะครับตอนนี้มาละสองร้อยคนคราวนี้เราจะทำยังไงนะครับเมื่อคุณครูต้องการที่จะนำเสนอ นะครับนำเสนอพวกเป็นตัว Google Slide แล้วกันนะครับอาจารย์ขอแนะนำจากเป็น Google Slide นะครับเดี๋ยวอาจารย์ขอเปิดอีกตัวหนึ่งนะครับ สไลด์ อาจจะเป็น PowerPoint ก็ได้นะครับสื่ออะไรก็ได้หลักการเดียวกันนะครับ เราเปิดในแท็บนะครับ แล้วก็สักครู่หนึ่งเมื่อโปรแกรมโหลดขึ้นมาแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์ก็จะขออนุญาตไปเลือกตัว Present ที่เป็น Google Slide ที่เคยทำไว้แล้วนะครับ สมมุติว่าอาจารย์จะเอาตัวนี้ละกันนะครับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ดอ่าสมมุตินะครับพร้อมละ อ่าเราก็จะสอนวันนี้เราก็จะสอนเรื่องนี้นะครับ คราวนี้เรากลับมาที่ห้องเรียนของเรานะครับห้องเรียนแรกครับเราก็บอกว่าโอเคนักเรียนเราจะพร้อมเรียนแล้วนะเราจะทำการแชร์ครับเราก็กดปุ่มนำเสนอทันที เราก็ไปเลือกที่ ตัว แท็บก็ได้นะครับแล้วเราก็ไปเลือกที่แท็บที่ชื่อว่า ตัว เอ็ม ทู ซึ่งเป็นการเปิดตัว Google Slide เมื่อกี้ไว้นะครับเราก็ทำการแชร์นะครับ อ่าโอเคนะครับห้องเรียนนี้ก็ตอนนี้ก็จะเริ่มทำการแชร์แล้วนะครับ อ่าโอเคห้องเรียนที่หนึ่งก็จะเห็นตัว Google Slide ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาทำแบบเดียวกันครับในห้องเรียนที่สองนะ อ่านำเสนอทันทีครับเลือกแท็บ นะครับแล้วเราก็ไปเลือกที่ เอ็ม ทู นะครับซึ่งเป็นตัวแท็บที่เราเปิดค้างไว้อยู่แล้วนะครับแชร์ครับ อ่ารอสักครู่หนึ่งนะครับมันจะนำเสนอตัวหน้าจอของตัว Google Slide ให้เราตอนนี้นะครับเด็กทั้งสองห้องเนี่ยนะครับได้เห็นตัว Google Slide ชุดเดียวกันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่าคราวนี้เราก็ไป control ที่ตัว นะครับ Google Slide นะครับ นะครับ จากนั้นเราก็ทำการดูสไลด์ดูสไลด์งานนะครับ เห็นไหมครับ เรากดทีเดียว ทุกอย่างจะถูก display ออกมา สอง หน้าจอทันทีนะครับ เราก็บรรยายไปเลยอ้าวเด็กๆครับ วันนี้เราจะมาเรียน การเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็กดเปลี่ยนสไลด์นะครับ เด็ก สอง ห้องนะครับ เด็กทั้ง สอง ห้องนะครับ จะเห็นเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับ เป๊ะเลยนะครับ นะเสียงเราก็จะไป สอง ห้องเลยนะครับ เสียงเราจากไมค์ตัวเดียวนะครับ ไป สอง ห้องเลย เด็กๆได้เห็นตัว Google อ่า Google Slide พร้อมกันนะครับ เราก็บรรยายไปเรื่อยครับ สอนเข้าไปเรื่อยๆนะครับอ่าโอเค จนอ่าสอนไปจนเนื้อหาครบหมดแล้วนะครับ เราก็ทำการ หยุดนะครับ หยุดการแชร์นะครับ อ่ามันก็จะมีการยกเลิกการแชร์ออกไปนะครับ เราก็จะกลับมายังห้องเรียนปกติเห็นหน้าครูแบบนี้นะครับ เวลาที่เราจะถามเด็กๆนะครับ เกี่ยวกับว่าเอ่อเมื่อกี้เราเรียนไปเนี่ยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เราก็จะมาที่ตัวแชทกับทุกคนนะครับ เด็กๆที่เรียนในห้องเรียนทางด้านซ้ายมือเนี่ยร้อยคน เขาก็อาจจะมีการพิมพ์โต้ตอบกับคุณครูนะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับ เด็กที่เรียนในห้องเรียนทางด้านขวามือ เขาก็จะสามารถพิมพ์โต้ตอบกับคุณครูได้ เช่นเดียวกันนะครับ อย่างเช่นเราอาจจะพิมพ์ว่าสวัสดี นะครับ นักเรียน ห้อง หนึ่ง และ R ห้องป สี่ จุด หนึ่ง และสอง อ่านะครับ เด็กๆก็จะเห็นข้อความนี้นะครับ เราก็มาอีกห้องหนึ่งนะครับ อ่า สี่จุดสาม และ สี่จุดสี่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ เด็กๆก็จะสามารถโต้ตอบเราได้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าครูจะโฟกัสไปที่ตรงไหนอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับที่จะช่วยคุณครูนะครับ แก้ไขปัญหาว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงนะครับ เมื่อข้อจำกัดของ Google เนี่ยได้แค่เพียง หนึ่งร้อย คนต่อ อาห้องเรียนนะครับ ก็จะใช้เทคนิคที่อาจารย์แนะนำตรงนี้ประยุกต์ไปใช้งานนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์นะครับในการเรียนการสอนในช่วงโควิดนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในวิดีโอคลิปหน้า ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ